สวัสดีค่ะ มาแล้ว คลิปนี้นะคะเป็นไลฟ์สั้นสั่นสะเทือนนะคะดังนั้นเนี่ย รีบเข้ามาลูก <coughs> ขออภัยค่ะ
ไปใส่กับไปกับไปแต่งโตจังใดกะใจ
บ่เคยแค่คำไพ่สิว่า
ตำบักหุ่งกะกินคำใหญ่ชิมปลาแดกกะตำใหญ่ใหญ่ดูดนิ้วดูดมือแสบหลายบอกให้อายผู้ไทย
ย้อนเป็นคนง่ายๆบ่เคยมีฮักกับไผฮักมันเป็นจังใดเฮาบ่เคยฮู้แต่พอมีเธอเข้ามาหัวใจก็เปลี่ยนไปเสื้อตัวใดที่เคยใส่ก็เบิ่งบ่งามก่อนที่เราจะไปทะเลทรายเดี๋ยวขอมาไลฟ์สัก15 นาทีนะคะ
โตงามจนมาอีดาจำหน้าบ่ได้
ก็ใจมัน ก็คนน่ารักจะหยุดใจไว้ยังไงก็คงไม่ได้ เสียงชัดไหมลูกสัญญาณชัดไหมเอ่ยนะคะสวัสดีพญาพึ่งสวัสดีคุณยุทธศักดิ์สวัสดีบอสครูเก๋คุณตุ๊กธรรมรสนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีเจ๊อ๋อยด้วย
แต่ตอนนั้นก็บอกรอปานนี้พุทโธพุทธังไม่เขาหาว่าไปเป็นทีตอน
วันนี้ไปทะเลทรายไปอควาเรียมนะคะที่ใต้ตึกตัวเองเขาเรียกใต้ตึกเหรอโรงแรมนะคะสวัสดีคุณ
เดหากะจริงบ่หลอกบ่
โมเมโค้ชมดนะคะขออนุญาตใช้เสียงนิดหน่อยนะเพราะว่าครูเองยังไม่หายไข้ดีนะคะสวัสดีคุณสาธนีขยันไลฟ์มากค่ะครูเชื่อเหลือเกินว่าเมื่อใจเราศรัทธาในสิ่งที่ทำและเรารัก ในสิ่งที่เราทำค่ะความเจริญรุ่งเรืองจะหาเราอย่างไม่มีที่สิ้นสุดสวัสดี โค้ชนงโค้ชอ้อยนะคะครูหมูคุณน้อยโอ้คนใหม่เยอะมากหัวใจรัวๆต้อนรับคนใหม่หน่อยลูก จงบอกให้เธอเข้าใจว่าฮักเลย สวัสดีโค้ชแสบสวัสดีนะคะบอสคุณเสส้มนะคะสวัสดีคุณวิเวียนคุณกาญจนาคุณบิ๋มนะคะสวัสดีค่ะโอเคไลฟ์นี้เป็นไลฟ์สั้นๆนะคะที่ครูจะ ปลุกจิตใต้สำนึกของเราให้ตื่นด้านความโชคดีวันนี้ Day 52แล้วค่ะสวัสดีครูพาคุณปุ๊กครูปุ้มด้วยนะคะ เบิกบานก่อน สิ่งก็คงต้องลองต้องบอกให้เธอเข้าใจว่าฮักนะขอเวลา1 นาที ขอบคุณค่ะ กินวิตามินแป๊บหนึ่ง โอเค กำลังจะไลฟ์สดไปไลฟ์เลยค่ะนะคะไปไลฟ์เลยไปไลฟ์เลย วันนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่เราที่จะต้องมีมากๆเลยในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะคะวิธีการไม่ต้องนะคะวิธีคิดนะคะมารองจากการเปลี่ยนจิตใต้สำนึกซึ่งเมื่อวานครูสอนเราละเอียดมากนะคะเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกนะคะให้ลึกให้กว้างให้ยาวนะคะทำไมครูสิตาถึงพลิกชีวิตจากคนที่เหลือ20 บาทแล้วขึ้นมา รุ่งเรืองร่ำรวยแบบไม่รู้จักจบจากสิ้นค่ะเมื่อเจอทางลัดระดับโลกค่ะนะคะวันนี้การที่คุณได้เปลี่ยนแปลงชีวิตรวมถึงลูกศิษย์หลายคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยอย่างพี่กันนิกากันอ่างน้ำเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ค่ะครูบอกเลยว่าการที่เขาโชคดีแบบนั้นมันไม่ใช่โชคฟลุกค่ะแต่เขารู้ว่าเขาจะต้องถูกรางวัลที่1อยู่แล้วค่ะและเขาก็ทำตามสิ่งที่เขา คือทำตัวสอดคล้องอ่ะนะมันก็เลยโชคดีเดี๋ยววันนี้ครูจะมาบอกค่ะว่าทำอย่างไรคุณเปรมิกาบอกว่าฟังครูสิตาแล้วมีความสุขกับทุกๆวันมากค่ะ เยี่ยมรักตัวเองมากๆเสียงครูชัดเนาะ โอเค อ่ะ เบิกบานก่อน รู้จักครูสิตาไม่เบิกบานเรียนวิธีการให้ตายก็ไม่รวยค่ะ ไม่ใช่แค่รวยเงินค่ะเมื่อรู้จักครูสิตานะคะรวยงานรวยการให้รวยน้ำใจรวยการแบ่งปันค่ะรวยสุขภาพดีด้วยสวัสดีนะคะกิ๊บนะลูกสวัสดีค่ะ กุลสตรีสวัสดีคุณธีรพรคุณเพนสวยด้วยขออนุญาตเรียกองค์แล้วนะคะไม่ทักแล้ว
ได้มาเห็นผู้บ่าวรูปหล่อคือคักแท้นอ ติดต่อ
สวยไหมชุดไปทะเลทรายกามเทพลงลูกศรปักลงกลางใจสิเฮ็ดจังได้ ที่นี่แดดดีมากค่ะ48องศาถึง50องศาเราอยู่บนหัวเกาะต้นปาล์มนะคะที่เป็นเกาะ เทียมที่มนุษย์สร้างขึ้นมาค่ะประมุขของดูไบสร้างขึ้นมาค่ะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคะที่เปลี่ยนแปลง วิถีชีวิตคนในเมืองดูไบค่ะและโลกใบนี้ ก่อนที่คุณจะเข้าเนื้อหาครูขอให้เราดูตัวนี้นิดนึงก่อน คือไอ เห็นไหม ที่รัง ได้บ่ ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะ เดี๋ยวครูจะโพสต์รูปที่เขานะคะ ถ่ายจากการใช้เครื่องบินให้พวกเราดูนะคะ อ่ะเดี๋ยวค่อยบอก อยากได้อยากได้คลิปนี้ดีมากค่ะใครที่กำลังอยากจะมีโชคดีในทุกๆด้านไม่ใช่แค่เรื่องเงินไม่ใช่แค่เรื่องหวยเพราะหวยไม่ใช่งานค่ะแต่การโชคดีนี้จะอยู่ทุกอนูเซลล์เมื่อคุณรู้จักครูสิตาค่ะ ไหนยิ้มที่ไม่ได้แค่แกล้งยิ้มอะยิ้มจากหัวใจมาหน่อยสิ
กามเทพยิงลูกศร
ปักลงกลางใจสิเฮ็ด
ได้ ทำไว้ก็
เบิกบานมา เป็นตาฮัก
ปานนี้
ให้เคอรี่มาส่งได้บ่
ต้องซื้อใส่น้อง
เฮ้เฮ้ยี่ห้ออีหยัง เป็นตา
เอาให้ผู้สาวหลายหนู บอกวันมาแลกเฟซไลน์กัน
สิเฝ้าทำคะแนน อยากมีแฟนคือไอ
แบบบ่อาย
คนนี้หนูมัก
ขอเอิ้นที่รัก
ได้บ่ ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะ
ยามสบตา
เบิกบานโลก
คนนี้หนูขอ
คนนี้หนู
มัก
อยากได้อยากได้
นี่ให้เคอรี่มาส่ง
เบิกบานหรือยังอ่ะ
ใจน้อง
<laughs> ยิ้มด้วยสีหน้าแววตาความรู้สึกโลกไม่ต้องสนใจเหตุผลว่าตอนนี้คุณจะอยู่ในเหตุการณ์สถานการณ์อะไรถ้าผู้หญิงคนนี้พลิกชีวิตจากคนที่ติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว20 บาทโคตรรวยโคตรรอดเมื่อเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคุณก็ทำได้ค่ะตอนนี้อยากแค่อยากลูกแต่จงลงมือทำด้วยความเบิกบานค่ะ
ขอเอิ้นที่รัก
ได้บ่ ใจมันเต้นบ่เป็นจังหวะ
ยามสบตากับ
อยากให้ใครโชคดีแชร์คลิปนี้ไปค่ะแต่ถ้าไม่อยากให้ใครโชคดีอย่าแชร์ค่ะ อยากได้อยากได้ อีกนิดเดียว อีกหน่อยเราจะมีเพลงของเราเองแล้ว เดี๋ยวรอชมซิงเกิลใหม่จากครูสิตานะคะหลังจากกลับดูไบจะไปห้องอัด ขอบคุณนะคะลูกศิษย์ที่น่ารักนะคะก็เป็นนักแต่งเพลงชื่อดังนะคะก็แต่งเพลงไว้ให้ครูเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปร้องเพลงกันนะกลับมาจากดูไบก็จะไปอัดเพลงเลยนะคะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นมีแต่ความโชคดีเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะแค่ครูสิตาปล่อยขึ้นว่าเดี๋ยวจะทำค่ายเพลงขึ้นมาเพราะครูเองชอบร้องเพลงชอบร้องเล่นเต้นระบำนะคะชอบแบบว่า เราก็เห็นเนาะบางทีเปิดแบบนี้ก็โดนลิขสิทธิ์ใช่ไหมแล้วเราก็เสียดายอ่ะลูกศิษย์ไม่ได้ละลายอารมณ์กับเราเลยอ่ะแล้วก็คนที่มาดูที่หลังอ่ะก็แบบ ก็มาถึงก็เนื้อหาเลยพอเนื้อหาเลยบางคนเนี่ยมันมีความคิดที่เขาเรียกว่าอะไรมีความคิดที่ทำให้ตัวเองแบบ บล็อกตัวเองอยู่เพราะว่าวันๆคุณเชื่อไหมว่าคุณเรียนเนื้อหามาเยอะมากเลยอะเดี๋ยวนะครูขอนั่งแบบว่าบ้านๆของครูแล้วกันนะนักเรียน <laughs> ขอนั่งอย่างนี้อ่ะ คือ ตั้งแต่ครูเปลี่ยนชีวิตมานะคะต้องบอกแบบนี้ว่าครูยอมทิ้งเหตุผลนะคะทุกอย่างหมดเลยอะ มีคนบอกว่าก็ขยันขยันสิจะได้รวยนะคะครูก็ไม่รวยเพราะว่าครูขยันจนเลือดกำเดาพุ่งครูก็ไม่รวยเนาะแต่วันนี้ค่ะเมื่อครูเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะกฎวิทยาศาสตร์ที่มีงานวิจัยรองรับมันทำให้ครูได้รู้ว่า ทางลัดมันมีอยู่จริงและการที่เราจะเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองและปลุกจิตใต้สำนึกของตัวเองให้เป็นคนโชคดีอยู่ในทุกอนูเซลล์นั้น มันเป็นเรื่องง่ายๆ ซึ่งครูเองปลุกจิตใต้สำนึกของตัวเองให้มีความโชคดีอยู่ทุกอนูเซลล์ค่ะครูมีการเขียนโปรแกรมตัวเองในไลน์นะคะในไลน์ถ้าใครเป็นเพื่อนกับครูในไลน์ก็จะเห็นว่าครูจะเขียนว่า I am happy and lucky girl มันเป็นภาคต่อนะคะจากเมื่อวานนี้นะคะมันเป็นภาคต่อจากเมื่อวานนี้นะคะครูบอกว่าครูเป็นคนที่โปรแกรมกับตัวเองว่าฉันเป็นคนที่มีความ happy แล้วก็เป็นคนที่โชคดีมากๆ happy and lucky girl คือคนที่มีความสุขแล้วก็โชคดีมากๆครูโปรแกรมแบบนี้ให้กับจิตใต้สำนึกของครูค่ะและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับครูครูจะบอกว่าฉันมีความสุขแล้วฉันก็โชคดีมากครูจะตอบมันซ้ำๆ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 แบบนี้ตลอดเวลาเลยค่ะจึงทำให้ครูประสบความสำเร็จมากๆเลยหลายคนค่ะครูเชื่อไหมว่า หวยสำหรับครูครูถือว่ามันรวยไม่เสถียรนะเพราะมันมีแค่วันที่1กับวันที่16บางคนครูขาหวยมันเล่นได้ทุกวันเลยอ่ะก็แล้วแต่นะคะเพราะหวยไม่ใช่งานอ่ะสำหรับครูสิตาค่ะครูชอบทำงานค่ะเพราะครูเชื่อว่ามหาเศรษฐีของโลกทุกคนไม่มีใครเล่นหวยอ่ะครูก็เลยนะคะเลือกวิถีที่มหาเศรษฐีทำค่ะนอกจากการที่ครูมีคำพูดกับตัวเองนะหนูรู้ไหมว่าหนูต้องเขียน คำพูดพวกนี้คำพูดดีๆอ่ะโปรแกรมตัวเองให้ทั่วห้องเลยในวันที่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตครูปลุกจิตใต้สำนึกให้ตื่นด้วยการที่ครูเห็นคำแล้วเวลาครูเห็นคำที่นำพาความโชคดีดึงดูดความโชคดีมาให้กับครูครูจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรับมาเรียบร้อยแล้วแล้วเหมือน ถ้าพูดง่ายๆเลยเหมือนพระเจ้าอวยพรเราเหมือนยักษ์จินนี่อ่ะที่แบบ อีนี่ฉันจะรับใช้อะไรแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยเราคือคนโชคดีจินนี่ก็ให้เราเป็นคนโชคดีในทุกๆอย่าง <coughs> โทษค่ะ อารมณ์นี้ นึกออกไหมการปลุกจิตใต้สำนึกของเราให้ตื่นมันเป็นเรื่องง่ายๆมากเลยค่ะเรานอกจากการที่เรารู้สึกแล้วเราจะต้องมีการเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือด้วยซึ่งครูบอกเราหลายคลิปมากเลยแต่เราจะทำหรือไม่นั่นเรื่องของเราถ้าคิดว่าการเขียนแล้วมันยากก็อย่าหวังจะเปลี่ยนชีวิตเลย จำเป็นต้องเขียนค่ะเพราะจิตใต้สำนึกจะจำด้วยภาพและจำเป็นต้องมีรูปภาพประกอบค่ะบ่งบอกถึงความโชคดีในตัวคุณค่ะครูสิตาค่ะ มีการโปรแกรมตัวเองค่ะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าดักทรัพย์ของครูที่รักค่ะ ขอหยิบกระเป๋าในกระเป๋าเหลืองแล้วก็ชุดนอนหน่อย ครูไม่ได้จะขายของนะครูบอกให้เราฟังเฉยๆว่าการโปรแกรมของครูครูโปรแกรมมันทุกขณะจิตใครที่รู้จักครูสิตาจะรู้นะคะว่าครูอันนี้ความหมายว่าอะไรอันนี้ใช้อะไรครูใช้ตลอดเวลาค่ะทุกครั้งที่ครู มีการเห็นสัญลักษณ์ประเภทนี้ครูจะบอกตัวเองว่าฉันคือคนโชคดี ครูไม่อยากจะบอกเราเลยว่าครู ไปล่องเรือที่สิงคโปร์นะคะได้ค่ะที่รัก แล้วครูนะคะดึงดูดยอดเงินมาได้ทั้งหมด7หลัก7 ล้านอ่ะ7 ล้านนะคะนี่นะคะครูกำลังจะบอกเราว่านะคะไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราเห็นถ้าเรารู้สึกและให้ความหมายมันในทันทีว่าเราคือโชคดีทุกอย่างทุกสิ่งสนับสนุนเราเราจะได้แบบนั้น นี่นะคะแม้แต่ชุดนอนของครูเองค่ะ ครูจะมีการใส่รหัสให้กับตัวเอง ตลอดเวลาค่ะทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันตอนที่ครูจนอยู่เนี่ยครูอาศัยว่าครูปริ้นรูปเงินนะคะแปะทั่วห้องเลยค่ะและครูก็บอกตัวเองว่าเฮ้ย เงินมันถาโถมฉันคุณเคยเห็นภาพเงินที่อยู่ในห้องนอนเยอะๆป่ะอารมณ์นั้นน่ะครูรู้สึกว่าครูได้รับแบบนั้นน่ะรู้สึกทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันเงินทองมันก็ทับถมฉันตลอดเวลานั่นคือสิ่งที่ครูบอกตัวเองค่ะจิตใต้สำนึกไม่จดจำด้วยแค่คำพูดของคุณมันเลอะเทอะเลือนเทินอ่ะเพราะคุณพูดอะไรทั้งวันอย่างเดียวนึกออกปะแต่สิ่งที่คุณโปรแกรมแล้วฝังลงลึกและเปลี่ยนจิตใต้สำนึกให้ตื่นโดยเร็วเลยคือรูปภาพตัวอักษรประเภทนี้จะเร็วด่วนนะถ้าคุณรีบคุณก็ทำแต่ถ้าคุณไม่รีบคุณก็ไม่ต้องทำคุณจะทำหมดค่ะอะไรที่เป็นทางลัดไม่ต้องเถียงไม่ต้องถามค่ะเพราะมันมีงานวิจัยรองรับนะคะครูก็เลยทำเลยค่ะครูไม่ต้องมาคิดว่าใครว่าวิจัยบอกกูถ้าครูสำเร็จมากพอจากคนที่มีเงินติดตัว20 บาทแล้ว7 เดือนนำพาธุรกิจสู่100 ล้านได้ก็เชื่อเหอะ เพราะมันก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรกับเราการที่เราจะเขียนโปรแกรมว่าฉันเป็นคนโชคดีฉันมั่งคั่งทุกวินาทีตลอดเวลา ความมั่งคั่งถาโถมฉันทุกอนูเซลล์ฉันเป็นคนที่มีความสุขเพิ่มพูนทวีคูณตลอดเวลา ฉันรับสิ่งดีๆในทุกเมื่อเชื่อวันทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันฉันร่ำรวยมั่งคั่งตลอดเวลาถ้าคุณพูดเฉยๆคุณไม่ได้อะไรนะคะคุณต้องมีการเขียนและคุณต้องนำภาพที่สอดคล้องกันนะเอามาแปะด้วยนะคะนั่นจะเป็นเหตุผลที่คุณสิตาชอบโปรแกรม ตลอดเวลาเพราะจิตใต้สำนึกจดจำด้วยภาพค่ะไม่ได้จดจำด้วยแค่คำพูด โอเคไหมคะ ทบทวนนะสิ่งแรกที่คุณจะบอกเราคือการที่เราพูดนะเรื่องราวดีๆให้รหัสดีๆกับตัวเองในการพูดนะนำพาความโชคดีคุณอยากจะโชคดีคุณอย่าบอกว่าคุณโชคดีแค่วันที่1กับวันที่16คุณต้องบอกว่าคุณโชคดีทุกวินาที อะไรเกิดขึ้นกับคุณคุณหกล้มคุณก็ต้องตีความโชคดีว่ายังไงคะโอ้ยโชคดีจังเลยเป็นแค่นี้หมากัดโชคดีจังเลยเป็นแค่นี้ อะไรเกิดขึ้นกับเรากับคุณโชคดีจังเลย อะไรเกิดขึ้นกับคุณเรื่องดีเรื่องไม่ดีตีเป็นโชคดีให้ได้คุณต้องตีทุกอย่างเป็นความโชคดีให้ได้ให้หมดค่ะ ถ้าคุณทำได้คุณจะดึงดูดความโชคดีง่ายค่ะแม่หมอบอกลูกเชื่อแม่ โอเคไหมสิ่งที่สองค่ะนอกจากการพูดแล้วคุณต้องหาภาพที่สอดคล้องค่ะมาประกอบ ในสิ่งที่คุณปรารถนาคุณอยากจะร่ำรวยคุณอยากจะมั่งคั่งคุณก็ต้องเตรียมภาพร่ำรวยและมั่งคั่งให้ตัวคุณเห็นและรู้สึกทุกครั้งที่คุณเห็นอย่าเห็นมันเป็นแค่กระดาษแปะผนังแล้วก็เชื้อรากินแต่ให้เห็นว่าเรากำลังดึงดูดความโชคดีเข้ามานั่นคือเงินของฉันนั่นคือบ้านของฉันนั่นคือรถของฉันหนูรู้ไหมว่าครูสิตาโปรแกรมนะคะซื้อหนังสือบ้านมาแปะผนังห้องตลอดเลยค่ะและสิ่งที่3ที่ครูจะบอกเราค่ะคือการใส่ฟีลลิ่งลงไปในภาพนั้นๆค่ะครูสิตามีการใส่ความรู้สึกลงไปในภาพนั้นๆด้วยเช่น บ้านเดี่ยวหลังนี้ <coughs> ขอโทษค่ะมีเสียงของพ่อของแม่ของลูกครูหัวเราะกันตอนทานอาหาร และปัจจุบันมันก็เป็นอย่างนั้น เสียงเงินเข้า ในบ้านของฉันบ้านของฉันเป็นคฤหาสน์รุ่งเรืองเฟื่องฟูเห็นไหมเราทำทุกอย่างให้สอดคล้องกันค่ะและจักรวาลจะดึงดูดมาให้เราง่ายค่ะอย่าไปรู้สึกโชคดีแค่วันที่1ถึงวันที่16ค่ะคุณจงรู้สึกโชคดีทุกวันทุกวันนี้ครูรู้สึกว่าครูได้ทุกอย่างที่ปรารถนามันง่ายมากเลยโดยที่ไม่มีเหตุผลในการเปลี่ยนชีวิตอะค่ะแค่เรา ใช้กฎจักรวาลเป็นเราก็เห็นผล ใครที่อยากมาเจอครูสดๆคุณก็เห็นภาพว่าคุณมาหาครูคุณก็ปริ้นภาพที่คุณมาหาครูคุณก็รู้สึกว่าคุณมาและคุณก็กระตือรือร้นที่จะมาหาข้อที่4ค่ะคือคุณต้องมีการลงมือทำที่กระตือรือร้นน่ะ นึกออกไหมคุณต้องทำซ้ำจนกว่ามันจะเกิดเป็นผลลัพธ์อะค่ะ ทำซ้ำ ให้สอดคล้องกันเข้าใจคำนี้ไหมในวันที่ครูจนค่ะครูโปรแกรมว่าครูมี100 ล้านครูแปะภาพเงินครูรู้สึกทุกอย่างเรียบร้อยแต่สิ่งหนึ่งที่ครูทำคือครูทำงานที่รวยได้ค่ะครูทำงานที่รู้ว่างานนี้จะพลิกชีวิตฉันครูไม่ได้ทำงานเป็นพนักงานประจำค่ะไม่งั้นครูก็รวยไม่ได้ ครูจะเป็นอัครมหาเศรษฐีไม่ได้ถูกไหมถ้าครูยังทำงานเงินเดือน 9,000 อยู่และวุฒิครูจบแค่ม.6 ค่ะครูคงได้เป็นแค่แม่บ้านกวาดบ้านถูบ้านล้างส้วมค่ะ นั่นคือฟังเหตุผล แต่เมื่อเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมันไม่มีข้อแม้ข้อแต่ค่ะสิ่งที่ครูทำ คือการลงมือทำสม่ำเสมอในด้านที่เราปรารถนาค่ะลงมือทำสม่ำเสมอในด้านที่เราปรารถนาค่ะเช่น ใครทำธุรกิจเครือข่ายอยู่ตำแหน่งสูงสุดคืออะไร คุณก็ลงมือทำสม่ำเสมอค่ะและคุณรู้สึกว่าในขณะที่คุณลงมือทำคุณเป็นตำแหน่งนั้นเรียบร้อยแล้วใครที่ขายประกันอยู่ค่ะ เขาเรียกอะไรได้รับรางวัลสูงสุดจะเป็นแชมป์ค่ายหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณต้องรู้สึกตอนนี้เลยว่าคุณเป็นมาเรียบร้อยด้วยความง่ายด้วยค่ะหลายคนมักจะไม่ใส่รหัสความโชคดีบนความง่ายค่ะมักจะบอกว่าฉันต้องทำมันเยอะออกแรงเยอะไม่ค่ะหนูรู้ไหมว่าครูสอนลูกศิษย์ขายประกันค่ะลูกศิษย์ครูปัจจุบันนะรอรับโทรศัพท์ค่ะลูกค้าโทรมาหา ไม่ต้องไปปิดเคสแล้วค่ะง่ายขนาดนั้นเลยค่ะเมื่อเขาใส่คำว่าง่ายสบายลงไป นี่คือข้อสุดท้ายค่ะคือข้อที่5ค่ะความโชคดีจะไม่เกิดขึ้นกับคุณซ้ำๆเมื่อคุณใส่คำว่ายากนานๆมีครั้งนานๆมาทีจริงป่ะแต่ครูสิตาบอกตัวเองค่ะทุกการลงมือทำของฉันทุกการทำของฉันมันเกิดความเจริญรุ่งเรืองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เจริญวันเจริญคืนอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและทุกอย่างมันง่ายและสบาย นั่นคือสิ่งที่ครูโปรแกรมกับตัวเองค่ะและครูก็ประสบความสำเร็จง่ายจริงๆค่ะ และครูก็เป็นคนที่โคตรโชคดีจริงๆค่ะ ครูเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังนิดนึง น่าจะก่อนวันที่ครูมาดูไบ2 วันนะคะครูไลฟ์สดกับพี่เพร์ลพี่เพร์ลเป็นคนไลฟ์เนาะในดิวดีๆนะ แล้วครูก็พูดกับพี่เพร์ลว่าเนี่ยอยากเปิดค่ายเพลงจังเลยอยากมีคนที่แบบทำเป็นทุกอย่างแล้วอะแล้วแบบว่าให้เราไปร้องเพลงได้เลยอะไรแบบเนี้ยเนาะคือแต่งเพลงได้ด้วย โปรดิวเซอร์ได้ด้วยทำนองได้ด้วยทุกอย่างเลยแล้วเราก็แค่ไปร้องเพลงค่ะปรากฏว่า2วันค่ะมีนักแต่งเพลงชื่อดังค่ะ inbox ไปทาง LINE @coach_sita นะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยผมแต่งเพลงให้ศิลปินตรงนี้ตรงนี้อยู่แล้วก็อยากร่วมงานกับครูมากเลยให้ครูฟังเพลงนิดนึงคือเพลงนี้เหมือนแต่งมาเพื่อครูมากเลยอ่ะ คือมันเป็นเพลงที่ดีมากค่ะแล้วก็กลับไปครูก็ตกลงว่าโอเคกลับไปแล้วก็ ครูก็จะร้องเพลงนะคะเพลงที่เขาแต่งมาให้นะซึ่งมันดูเป็นครูมากเลยนะคะ มันดูเป็นครูจริงๆนะคะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เนี่ยเห็นไหมมันไม่มีคำว่าฟรีหรอกในการลงมือทำด้านดีของเรามันไม่มีคำว่าเสียของหรอกการที่เราจะรู้สึกดีๆหรือความโชคดีของตัวเองค่ะหลายคนค่ะ52วันคุณยังทำไม่ได้เลยอย่าหวังจะเปลี่ยนชีวิตอย่างมหัศจรรย์ค่ะคุณขี้เกียจ คนที่ไม่ทำสม่ำเสมอวันนี้รู้ว่าด้านดีแต่ทำสม่ำเสมอไม่ได้ก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตด้านบรรลัยต่อไปค่ะ ถามว่าหนูจะต้อง train ตัวเองถึงเมื่อไหร่ยันวันตายค่ะลูก อ้าวแล้วทำไมจะต้อง train ตัวเองแค่ได้ผลลัพธ์แล้วเลิกล่ะ train ตัวเองด้านบวก มันยากเหรอลูกงั้นก็ไปอยู่ด้านลบๆในอเวจีความคิดของเราต่อไป ครูก็บอกตัวเองค่ะว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้านดี ดีวันดีคืนดีคืนดีวันดีทุกวันดีทุกคืนเห็นไหม ในเมื่อเราเจอทางลัดระดับโลกทำไมเราต้องกลับไปในปากเหวเดิมครูไม่อยากกลับไปมีชีวิตที่ ยากลำบากเหมือนเดิมอีกแล้วค่ะครูไม่อยากไป อยู่ในชีวิตที่ ไม่มีอะไรจะกินเหลือเงินติดตัว20 บาท เรากำลังจะฆ่าตัวตายแล้วก็ครอบครัวของเราเราไม่อยากมีชีวิตแบบนั้นอีกแล้วค่ะเราจึงตัดสินใจค่ะที่จะ เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองตลอดทุกวินาทีค่ะและทิ้งทวนนิดนึงนะข้อสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆ special ค่ะคือการพัฒนาค่ะ พัฒนาค่ะ คุณต้องพัฒนาตัวเองยันวันตายค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณเลิกพัฒนาเมื่อไหร่ที่คุณด้านชาเมื่อไหร่ที่คุณชินชานั่นหมายความว่าเป้าหมายและผลลัพธ์ของคุณมันชะลอลงค่ะ จริงหรือไม่จริง นั่นแหละค่ะคุณตอบครูได้ค่ะตอนนี้ที่นี่ประมาณกี่โมงคะที่รัก
ที่นี่เหรอคะ 13:40ค่ะ
ที่นี่ 13:40 ร้อนมากค่ะนะคะโอเคมั่นใจว่าพวกเราทุกคนจะตื่นรู้นะกับคลิปนี้นะคะพัฒนาตัวเองนะคะอย่าหยุดนะเจอด้านดีแล้วไปต่อบวกขาดอารมณ์มาก่อนค่ะวิธีการไม่ซีเรียสค่ะวิธีคิดอารมณ์เราผ่านจักรวาลจัดให้ง่ายมากค่ะดังนั้นนะครูเชื่อเหลือเกินว่าใครที่ดูคลิปนี้จะเป็นคนโคตรโชคดีแบบง่ายๆสบายๆอย่าลืมนะทำให้ครบตามที่ครูบอกค่ะและคุณจะดึงดูดความโชคดีชนิดที่ว่าพลิกชีวิตกันเลยทีเดียวค่ะเพราะเชื่อว่าปาฏิหาริย์ สร้างเองได้ค่ะจากใจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเรียนฟรีได้ผลไปลงคอร์สแคมป์สัมมนา add ไปที่ LINE @coach_sita ขออนุญาตไปขี่อูฐกันค่ะสวัสดีค่ะ Love you เย้